สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเรามาพบกับช่องช่างนิ ชาแนลนะคะเรามาดูนะคะ ช่างในทำอะไร
บอกไปเอง
นี่ค่ะ
เดี๋ยวมาก็กัดมาเอา
ยกหม้อปูนออกคนเดียวนะคะนี่ค่ะ โอ้
เพื่อวิวทิวทัศน์ถึงกับไปยกโม่ออกนะคะทุกคน
ใช่
อ่ะ
โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ ดูท่านผู้ชม ปาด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  ไม่อยากจะเชื่อเลย โอ้โห ประตูปิดได้สนิทเป๊ะ โอ้โห แล้วทีนี้ ถ้าเกิดเป็นไปได้นะลูกน้อม นะไปซื้อสมมุตินะ ในภายภาคหน้าซื้อแล็กมั้ง ทาเรียกอะไรนะ
แจ็คเกอร์
แลกเกอร์เออ เพราะมันเป็นไม้ต้องทาแลกเกอร์ แต่เท่านี้ก็สีสีไม้นี่ก็คือสวยแล้ว
มันได้เกณฑ์นี่
นะ ถ้าไม่อยากไม่อยากทาแลกก็คือทาสีไปเลย
โอ้ ยถ่ายก้นพี่นายเต็มเต็ม
มันจะสวย
ทาสีก็สวย
อืมสวยดีเนาะ นี่นะ เอฟ ซี ท่านดูเอา น้องเอ้ย สวยงามนะท่านผู้ชม แล้วตอนกลางคืนนะ ไฟจาน ยู เอฟ โอ ส่องมาโอ้ยแจ๋วเลย ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะสวยขนาดนี้ แล้วทีนี้ขั้นตอนของเราก็จะเหลือเทพื้นด้านหน้าเลยที นะครับเนาะในคลิปถัดไป คลิปนี้เราก็เก็บรายละเอียดใส่กลอนประตูอะไรเสร็จหมดแล้วนะเอฟ
ครับสวัสดีครับพี่น้องเอฟ
ซี
ซี ที่อยู่ทางบ้านนะครับผม
นะ
ก็ประตูหน้าบ้านเนาะของเราก็มีการ ตั้งสมบูรณ์แบบ ทางเบอร์ อันนี้เดี๋ยว
โอเคนะ เอฟ ซี ยังไงก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับผม
เดี๋ยว เนี่ย สวยงาม
ติดกรอนเลยยังบง
ไร เร่งคืนก็
ตัวนี้ติดแบบกรอนล็อกได้เนาะ
โอ้ยนี่ก็ได้แล้วนี่
แบบอันนี้นะแบบหูช้างนะ
ได้
มันได้ไหมมันมีมีพื้นที่ใส่ไหม
ได้อันนี้ก็บาดเข้าไป
มันมีไหมเจ้ามีหูช้างไหม
ลองช้างดูก่อน
เออถ้ามีหูช้างใส่เลยใส่
ไม่มีหรอกมั้งมีแต่หูหนู
นี่ฮะมีแต่หูหนูเหรอ
ดูก่อน
ใส่หูช้างเลย
มีแต่ข้าวเกรียบหูช้าง
มันจะได้ล็อกได้
นี่ไง
มีเนาะ
อะไรมาเนี่ย ล็อกตรงไหนนี่
นั่นล็อกข้างใน
ล็อกข้างในนี่ล็อกข้างนอก
ข้างนอกก็เป็นใส่หูช้างเอาไม่ไม่เอาแบบนั้นน่ะอันนั้นใส่ข้างใน
ที่ไหนมันที่ไหนเนาะ ข้างในนี่เนาะ
ใช่หูช้างใส่ข้างนอก เผื่อแบบแกมีธุระจะต้องล็อกบ้านนี่นะ
ตอนนี้ต้องต้องได้เจาะนี่เนาะ
ฮะ
ต้องได้เจาะ
ใช่เรามีที่เจาะอยู่
อืม
เรามีของเรามีของ
ต้องของมาชู อะไรอีก
ใช่มันต้องโชว์ของ โอ้ใครจอดจักรยานไฟฟ้ากลางถนนเลยแจ๋ว
ไม่รู้
ถ้าเขาไม่ให้มาเนาะหูช้างเนาะ
ฮะ
เขาไม่ให้มาเนาะ
ไม่มีหูช้างเหรอ
หูช้าง เอาหูช้างผมก็ได้นี่
อืม
ดูสิ
ต้องมีหูสร้างมาเลยโตนะ
เอาหูช้างผมก็ได้นี่
ใช่
ช้าง
ซอสเด็ด
ฮะ
ได้เหรอ
เอา
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อแทนเอา
ต้องบาก ตอนนี้ก็ต้องบาก
ต้องให้กัปตันเรื่องบากอ่ะ
เออนั่นมาบากเลยครับท่าน ใช่
เจ้าไปทางน้องไปใจ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของกัปตันไม่มาบาก หน้าที่ของกัปตัน
กัปตันจะไปบาก
ตัวนี้ต้องมันต้องบากเข้านะ มันต้องบากเข้านะตัวนี้นะ จะบากไปอย่างนี้
มาเสียงโทรศัพท์ไปเจอทีหลัง นี่มันเปื่อน
โอ้ยเบิ่งของเพื่อนนี่แล้วแล้วแล้วอีเมลแล้วของไอโจงามกว่า
โอ้ย มันเก่าสโลอยู่ลูกชาย
ของเพื่อนนี่แตะบ่ละเนี่ยขอบ
นี่มันเป็นที่
ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องช่างนิ ชาแนล นะคะ